กลับมาชมกันต่อนะครับมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับนารีรัตน์จังหวัดแพร่กับเวียโกสายเบรเยอร์ครับโปรดทราบครับตอนนี้เวียง สิทธิชัยครับได้ประตูตีเสมอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนี้นะฮะได้อีกหนึ่งประตูนะโอ้โหเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวทางหน้าจอ U10 นี่เราจะถ่ายคู่ที่ 3 และ 4 นะครับต่อไปครับแต่ตอนนี้มาดูคู่นี้กันก่อนนะครับ เวียงโกไสตอนนี้U13ยังไม่มีรายชื่อนะครับเวียงโกไส U13ยังไม่มีรายชื่อครับมีแต่ U10 นะครับ เอาละครับมาดูกันครับ นี่ครับ ไปต่อครับ เอาละครับ เอาทำอย่างไร ก็น่าจะ คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะฮะ เจงมืดไปครับรับบอลไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ในสาขาสายนี้ครับนารีรัตน์จังหวัดแพร่มี3คะแนนนะครับจากการแข่ง1นัดนะครับ ในขณะที่ตอนนี้นะครับ กีฬาอบจแพร่ต้องรีบพักเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแข่งต่อคู่นี้นะครับ ในการตัดกันเองครับเจอกับ วิทยาลัยเกียรติคุณธรรมนะครับเพื่อที่จะแย่งเข้ารอบนะครับตามทางด้านของท่าข้ามแพร่นะครับ ขอจะรีบพักเลยนะครับสำหรับกีฬาอบจแพร่ครับ เอาละครับ ไปต่อครับ เวียงโกใสครับ เอาละครับไปต่อยิงติดเซฟครับ นารีรัตน์ดูว่าจะตกใจเสียงเชียร์หรือเปล่านะครับเพราะเล่นในบ้านของเวียงโกใสนะครับ เอาละครับได้ฟาวครับเวียงโกใส ฟรีคิกครับหมายเลข6ตอนนี้เราเรียกตามนี้ไปก่อนนะฮะเรายังไม่มีรายชื่อนะ ครับตอนนี้เวียงโกใสนะครับมีแต่U10ตอนนี้ที่ส่งมานะฮะ เพราะว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะจำไม่ได้นะฮะเอาละครับ ยิงไปจังหวะนี้ออกหลังนะครับแต่ถ้าที่จำได้เบอร์11นี้น่าจะน้องเปตองนะฮะหรือเปล่านะต้อง question mark ไว้ก่อนนะฮะ บางทีผมเจอคนเยอะครับบางทีอาจจะ หลงลืมบ้างครับต้องขออภัยครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ครับผมสวัสดีครับ ไปต่อครับ ตอนนี้เวียโกไสรายชื่อมาแล้วนะครับเดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะครับ หาจังหวะที่จะขาดรายชื่อนะครับ ออกนะครับรายชื่อของเบียโกไสรุ่นU13นะครับผู้รักษาประตูน้องซีแกรมครับแล้วก็มีน้องข้าวปุ้น1คนนะฮะ ใบบีเบอร์นะครับเบอร์8ปังปอนเบอร์22น้องขุนครับ52ต้นหนาว27ฟีฟ่าใหญ่25ฟีฟ่าเล็กเบอร์9เปตองเบอร์21โตโน่และเบอร์11ที่ผมยังงงๆอยู่ครับที่จริงคือน้องโดมอนนะครับเบอร์11 6ข้าวปุ้น อ๋อแล้วเบอร์6น้องข้าวปุ้นนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่บอกข้อมูลมานะครับ เอาละครับไปต่อครับข้าวปุ้นครับ เตะเข้าไปติดครับโอ้โหติดน้องโฟกครับ นารีรัตน์ถ้าชนะนัดนี้คือเข้ารอบไปเลยครับเป็นที่หนึ่งของสายทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสมอก็ยังเข้ารอบเหมือนกันครับสำหรับนารีรัตน์ครับก็เข้ารอบทันทีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดในรัฐแพ้ขึ้นมานี่เรื่องนี้อีกยาวครับในสายนี้ เตะโอ้โห หวดยาวไปครับจังหวะนี้อ้าว ไปที่ นี่ครับ ไปต่อครับ ออก ทุ่มบอลมาครับทุ่มผิด เอายังไงดีครับโอ้โหเจอลุมสองครับ ยังไงครับไปแล้วครับนานิรัตน์คืนหลังครับเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยไม่มีฟาวเกิดขึ้นครับ โปรดทราบโปรดทราบหัวหาด FC ได้ประตูอีกหนึ่งประตูแล้วโปรดทราบ เรามีรายงานอยู่เป็นประจำนะฮะถ้าเกิดว่าอีกสนามมีการยิงเข้าประตูนะฮะ เราก็แบกหันไปหันมานะครับตอนนี้ปฐมพยาบาลก่อนครับโอ้โหนี่แข่งวันที่2แล้วนะครับสำหรับน้องเปตองนะครับ ก็ถือว่าในเรื่องของการจัดรุ่นนะครับในการแข่งขันในแต่ละวันนี้ต้องบอกว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ถือว่าจัดรุ่น ให้แบบว่าห่างๆเลยครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็จะเป็น U9 กับ U10 ไม่ใช่ครับเมื่อวานนี้เป็น U9 กับU9 กับ U12 นะครับก็ห่างกัน3ปีนะ วันนี้ก็เป็น U10 กับ U13 นะครับถือว่าก็มีระยะห่างครับของอายุนะครับ ก็เรียกว่าไม่ให้แบบว่าจัดที่มันใกล้เคียงกันครับพอมันจัดใกล้เคียงกันแบบนี้นี่แน่นอนแล้วครับว่าทำให้นักเตะบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบกถึง2รุ่นซึ่ง การแบกถึง2รุ่นเนี่ยมันทำให้ว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการล้าได้ครับและอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บซึ่งแน่นอนครับไม่เป็นผลดีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนี่แน่นอนครับ จัดรุ่นอายุ ที่มันห่างอายุเยอะหน่อยก็ถือว่าดีนะฮะดีเลยครับ จะได้แบบว่า นักเตะนี่ จะได้แบบว่าเตะ วันหนึ่งนี่เตะรุ่นหนึ่งไปเลยนะฮะ เตะรุ่นหนึ่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องแบก2รุ่นในวันเดียวนี่ก็ไม่ไหวแน่นอนครับ ตอนนี้ยัง0-0อยู่นะครับสำหรับ คู่ที่4ในวันนี้ครับ รู้สึกว่าเวลา น่า จะถ่าย U13 จนถึงคู่ที่5นะครับแล้วก็จากนั้นนี่เราจะไป U10 ในแมตช์ที่3ครับเพราะว่าเดี๋ยว U10 จบคู่นี้ก็จะพักก่อนนะฮะก็น่าจะลงตัวพอดีรับบอลไว้ได้ครับ เอาเคลียร์ออกไปครับ บอกเลยครับวันนี้สนามปราบเซียนของแท้ครับของแท้เลยนะโอ้โหเจอน้ำเจอโคลนครับ โอ้มันทำให้การเล่นบอลต้องเปลี่ยนไปเลยนะฮะจากที่ซ้อมมานะครับซ้อมในสนามปกติอยู่แล้วครับแต่มาเจอน้ำเจอโคลนแบบนี้ต้องเปลี่ยนแผนเลยครับ ข้าปุ้นครับ อ้าวเลยไปครับ ไปแล้วครับ ไปต่อครับนี่ครับ หวดเข้าไป ยิงครับโอ้โห เฉียดไป แล้วก็วันนี้นะครับ คนดูนะครับคุณผู้ชมที่หิวอยู่ครับวันนี้ร้านข้างๆมีเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็วันนี้ มีขายรองเท้าสตั๊ดด้วยนะครับ B&B นะฮะรองเท้าสตั๊ดมือสองครับวันนี้ก็ มีจำหน่ายด้วยนะฮะ ส่วนใครอยากจะทำเสื้อกีฬาก็ไปที่ PKP Sport ครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อนะฮะ ดีไซน์สวยงามครับอย่างที่เวียโกไสใส่อยู่ครับมาจาก PKP Sport ครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อ วันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักครับทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นครับเวียโกไสวอริเออร์ X PKP Sport ครับซีซั่น2ครับ หมดเวลาครับผมโอ้โห คู่นี้อยู่13ก็เป็นอันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับนารีรัตน์จังหวัดแพร่กับเวียโกไสวอริเออร์เสมอกันอยู่0-0ครับ ครับมาชมกันต่อครับครึ่งหลังครับโอ้โห ติดเซฟนะครับคู่ต่อไป อบอุ่นร่างกายรอได้เลยนะครับคู่ต่อไปเป็น ทางด้านของวิไลเกียรตินะครับกับทางด้านของกีฬาอบจแพร่นะครับอบอุ่นร่างกายรอได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีครับท่านนารีรัตน์อย่างน้อยเก็บ1แต้มหรือ3แต้มไปเลยนี้จะเข้ารอบทันทีนะครับ จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเลยนะฮะ และก็สำหรับ ทีมไหนที่ได้อันดับ3ในแต่ละสายอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่า จะได้ไปเล่นในถ้วย FA นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับสำหรับอันดับที่3ในแต่ละสายนะครับก็จะมีถ้วย FA ครับให้ได้ลุ้นกันครับ อันนี้หน้าต่างครับ เตะขึ้นมาครับ เดี๋ยวสำหรับสนาม U13 ครับเราจะถ่ายถึงคู่ที่5นะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายครบ6คู่ในรอบแรกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของคู่ที่6นี่เราจะต้องแบบว่าเปลี่ยนไปดูรุ่น U10 นะครับ ก็แบบว่าแจ้งให้คุณผู้ชมในสนามแล้วก็หน้าจอนะครับได้รับทราบเลยครับว่าเดี๋ยวจะถ่าย U10 ในแมตช์ที่3กับ4นะฮะ ก็แบบว่าแบ่งเวลาให้กับผู้ปกครองครับได้ดูรุ่น U10 ไปด้วยนะครับ ก็ถ่ายแบบเต็มๆเลยเอ้าข้ามบอลครับโอ้โหไม่มีเพื่อนครับโอ้น่าเสียดายครับ โอ้วันนี้แดดออกครับโอ้โห คือเมื่อวานอากาศดีดีครับแต่วันนี้อาจจะร้อนครับแดดออกครับ ถ้ามองในแง่ดีหน่อยก็สนามก็จะแห้งขึ้นมานิดนึงนะครับ เตะมุมครับเตะมุมมาปัดบอลไว้ได้ครับตอนนี้ยัง0-0ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับคู่นี้ เยไม่เยครับเอาเคลียร์ไปก่อนครับนารีรัตน์โอ้โห นี่ครับประมาทเจ้าบ้านไม่ได้ครับ แน่นอนครับ วันนี้เจ้าบ้านที่เสียงเชียร์ดังกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนี่ประมาทไม่ได้ครับสำหรับนารีรัตน์ เตะขึ้นมาครับ เอาหวดเข้าไปครับอ้าวเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับน้องปีป้าใหญ่ ไปต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับ น้องข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นครับอ้าวติดครับนี่ครับส่งต่อครับให้กับน้องขุนนะฮะ อ๋อไม่ใช่ครับต้นหนาวเบอร์52เบอร์52ครับ อ้าวพลาดไปออกข้างนะครับทุบบอลของเวียงโกศัย นี่ครับ ไปต่อน้องขุนครับล้มกันไปครับแล้วก็ได้ฟาวครับเวียงโกศัย โอ้จังหวะพุ่งล้มเลยนะครับ โอ้ สู้ชีวิตมากเลยครับวันนี้ โอ้เจอน้ำเจอโคลนนะ โอ้ยตีเซฟโอ้ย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 ระวังครับนารีรัตน์ นะครับระวังครับ รับบอลไม่ได้ เตะขึ้นมาครับ เอา โอ้ยผมไม่เห็นเบอร์แล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่เห็นเบอร์แล้วครับโอ้โห เจอโคนนะครับมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ เอาไปต่อ เอาต้นหนาวโอ้โหแต่บอลมันหยุดครับติดโคนครับ ยิงเข้าไปครับเป้าไม่หน่อยครับช็อตนี้ เตะเข้าไปครับ ติดครับ เอา โอ้โหต้องบอกว่า วันนี้ครับนารีรัตน์นี่มาสู้โดยเฉพาะครับ เอาพลาดไปครับ ออกนะครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับ ไปต่อครับ จับบอลได้เอาโหยส่งบอลพลาดครับ ทุ่มบอล ฟีฟ่าใหญ่ โมงก็โอ้ยระวังครับแม่ระวังครับ ไปเตะสูงไม่ได้นะครับสนามฟุตบอลนะครับไม่ใช่ศึกเจ้ามวยไทยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับอย่าหลงวันอาทิตย์นะครับวันนี้อ้าวได้ฟาวครับเวียโกไส ขณะวันนี้ผมยังหลงเลยครับว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่จริงวันเสาร์ครับเพราะว่า ปกติบอลเด็กจะแข่งเสาร์อาทิตย์ครับแต่ว่า จัดในช่วงวันหยุดยาวนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์ครับวันนี้วันเสาร์นะฮะอย่าหลงวันครับ เอาแล้วเจ๊งติดเซฟนะครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมา เอาแล้วเย้ไปอีกโอ้ยนี่ครับแหมอ๋อลืมไปครับหลงครับหลง ต่อบุกจากซ้ายไปขวาครับสำหรับเวียงโกไส นี่ครับ แย่งได้ครับนารีรัตน์ไปแล้วครับ อ้าว กู เอาแล้วครับนารีรัตน์ออกนำ1-0หล่อๆเลยทีเดียวเป็นหมายเลข5ครับน้องสตางค์ครับจากนารีรัตน์ครับ 1-0 คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ วิไลเกียรติกับกีฬาประจอแพร่ครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวคู่ต่อไปปุ๊บนะฮะ ทางหน้าจอก็จะ ไปถ่ายทอดสดU10เลยนะครับก็เวลาพักพอดีเลยนะครับ เตะขึ้นมาครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับทั้งสองทีมครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ รับบอลไว้ได้ครับ เตะขึ้นมาครับ ออกหลังนะครับ เตะขึ้นมาครับ โมงเข้าไปครับ นี่ครับ ไปต่อครับ เอาแล้ว ยังไงดีครับ นี่ครับเคลียร์ทิ้งออกไปครับ ทุ่มบอลเบาๆทุ่มผิด โอ้โค้ชตุลถึงกับต้องบอกเลยนะฮะ นี่ครับอ้าว ฟาวครับฟาว ฟรีคิกครับ เอาฟรีคิกมา เอาแล้วถามอย่างไรยิงไม่ยิงยิงติดเซฟซ้ำได้เราไม่ได้ อ้าวกอดเลยครับโอ้โห เอาอย่าช้านะครับอย่าช้าครับ อย่าทวงเวลาครับ น้องขุนนะครับ ออกครับ เป็นทุ่มบอลของนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ไปต่อครับน้องสตางค์ อยู่กันแถวมุม ออกนะฮะ เตะขึ้นมา หมดเวลา ครับผมเป็นอันว่านารีรัตน์จังหวัดแพร่ก็ เอาชนะเวโกแสวอริเออร์1-0ครับนารีรัตน์เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของสายแน่นอนครับ6คะแนนเต็มครับส่วนเวียโกไสต้องไปตัดกันเองกับกอรีซีในนัดสุดท้ายครับ